เอาละครับทริปเปียร์ไหนยังไงครับสกิล Edged Crossing วางเข้ามาเหลี่ยมนี้แล้วได้โขกหนึ่งศูนย์แล้วครับ go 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 เปียจิ้มมาแล้วหยอดมาที่เลวันดอฟสกี้ย้อยๆเรียบร้อยครับ go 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 มีขวาเติมขึ้นมาครับจังหวะนี้อเล็กซานเดอร์โนไหลมาที่คิแลนทริปเปียทริปเปียไปที่อาโนที่อาโนวางเข้ามาแล้วได้นับแต้มอีกแล้วครับ go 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 อาโนเกี่ยวได้อาครับอเล็กซานเดอร์โนวางเข้ามาเหลี่ยมนี้แล้วโอซิมันเรียบร้อยครับ go go go
んでいく。さあ中央。
เจอหลาดอ่ะอู้ เอาใหม่เจอหลาด
おっとあ、いい展開。
เจอหลาดเอาใหม่อู้
来た。
เดี๋ยวสปีดต้นจัดกว่าลัวกลัวอะไร
裏を狙っていきます。サンダーアーノルドからレオン。
นับแต้มนับแต้มลูกนี้นับแต้มปังเรียบร้อย
アレクサンダーアーノルドからマンチェスターユナイテッド。
ลุงลุมอยู่ไหน ตุ๊บโอ้
よく止めた。
ก็บอกแล้วที่เปียไม่โหด
さあ抜けた。
ทริปเปียมองแล้ววางมาที่เบนเซฟมาเรียบร้อยครับ go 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 Redfox Gaming สวัสดีครับผมป๊อป Redfox นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นนักเตะ Showtime ตัวใหม่นะผมมากับสกิลใหม่อย่างสกิล Edged Crossing ครับ cross ล็อกหัวโกงๆครับผมนำโดยเจ้าเทนอเล็กซานเดอร์โนคีแลนทริปเปียแล้วก็ลุคชอครับจะ cross โกงขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับในคลิปครับผม เอาละครับทริปเปียไหนยังไงครับสกิล Edged Crossing วางเข้ามาเหลี่ยมนี้แล้วได้โขกหนึ่งศูนย์แล้วครับ go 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 ดูครับจังหวะมองข้างในครับแล้วเปิดโค้งๆของทริปเปียแล้วเจอหลาดครับสอดมาโขกลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้ทริปเปียอีกแล้วครับดูครับวางเข้ามาแล้วเต็มหัวเบนเซม่าครับโอ้โห เติมขึ้นมาครับต่างป้อมรอเบนเซม่าเข้าจุดแล้ววางเข้ามาได้โขกอีกแล้วครับโอ้โห การข้ามมาเทนอาโนให้มาที่ทริปเปียวางเข้ามาเสาสองเจอหลาดก็ยังไม่ได้มาทริปเปียลากขึ้นมาทริปเปียจี้เข้ามาทริปเปียหยอดไปที่เบนเซม่าโค้งลูกนี้ก็ปัดได้โอ้โหทริปเปียตั้งป้อมวางมาที่คีเลียนเอ็มบัปเป้โอ้โห ข้างหน้าทริปเปียรอเพื่อนเข้าจุดแล้ววางมาเลวันดอฟสกี้โค้งโอ้โหติดเซฟครับผมทริปเปียจิ้มมาแล้วหยอดมาที่เลวันดอฟสกี้ย้อยๆเรียบร้อยครับ go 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 มีขวาเติมขึ้นมาครับจังหวะนี้อเล็กซานเดอร์โนไหลมาที่คิแลนทริปเปียทริปเปียไปที่อาโนที่อาโนวางเข้ามาแล้วได้นับแต้มอีกแล้วครับ go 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 โอ้โหอย่างแม่นครับท่านผู้ชม โอ้โหสกิล Edged Crossing ทำงานไปแล้วครับ assist ไปห้าแล้วครับผมทำชิงกันครับจังหวะนี้อาแล้วครับทริปเปียมองข้างหน้าทริปเปียเปิดมาที่วิกเตอร์โอซีเบนโอ้โหปัดได้ครับ โอ้เหลือเชื่อ ไงครับไปที่อาโนอาโนเกี่ยวได้อาแล้วครับอเล็กซานเดอร์โนวางเข้ามาเหลี่ยมนี้แล้วโอซิมันเรียบร้อยครับ go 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 โอ้โหเทนล็อกเป้าครับแบบนี้ อ่ารับไหลมาซ้ายครับลุกชอวางเข้ามาที่เลวันดอฟสกี้โอ้โห อาโนไหลมาที่ทริปเปียทริปเปียวางเข้ามาช่องนี้แล้วเต็มหัวแล้วครับปัดได้ยังไงครับโอ้โห เอาเลยครับคอติกขอติกคอร์สใหม่คอร์สอีกทีจังหวะที่ติดเพื่อนตัวเองลูกชอชอวางเข้ามาแล้วมงวีลาก็ยังปัดได้ครับโอ้โหเหนียวจริงๆก็วางเข้ามาเหลี่ยมนี้แล้วเป็นกาก้าได้ขึ้นข้ามคานโอ้โหชอมีพื้นที่ลูกชอวางเข้ามาเหลี่ยมนี้แล้วได้โขกลูกนี้ยังไงไม่ตรงกรอบเข้ามาไงครับเบลลิงแฮมให้มาจังหวะนี้ชอตั้งป้อมแล้ววางเข้ามาเต็มหัวเลยครับปัดได้แล้วกาบี้ยิงที่เรียบร้อยชอเกี่ยวได้แล้ววางเข้ามาเข้าหัวฮาลันครับมงลูกนี้แล้วเป็นทิปเปียยิงที่ไม่ตรงครับมา
自分で行く。さあ中央。
เจอหลาดอ่ะอู้ เอาใหม่เจอหลาด
おっとあ、いい展開ですね。
เจอหลาดเอาใหม่อู้
きたー、勝ち越し
เจอหลาดติด heading ปะเนี่ย
マンチェスターユナイテッド。
โอ้มงโคตรโหด เรียบร้อยโอ้ล้ำ
これはどうやら
ไปเลยเอา speed ต้นจัดกว่าลัวกลัวอะไร
裏を狙っていきます。アレクサンダー・アーノルドからレオン。
นับแต้มนับแต้มลูกนี้นับแต้มปังเรียบร้อย
アレクサンダー・アーノルドからマンチェスター・ユナイテッド追加点。
โอ้โห
そうですよね。
เล่นกี่ปีแล้ว ปั๊บโอ้มาถึงตีลังกาเลย
オフサイドですね。
ที่เปียโชว์ skill หน่อยลูกนี้ลุงลุ้มอยู่ไหน
いや、
ตุ๊บโอ้
よく止めた。
ก็บอกแล้วที่เปียไม่โหด
さあ、追加点マンチェスター・ユナイテッド。
โอ้ assist ไปเก้าลูกแล้วตอนนี้
点差はさんてん。試合が決まってしまうのか。
รวมกับเทนนะรวมกับเทนสองคนนะ
美しいカウンターからのフィニッシュでした。
ป้าบโอ้โห
いいカウンターでしたよね。
を使う。
รู้จักลูกชอเปล่า
クロス入れてくる。
รู้จักเปล่าโอ้โหเตะมุมเตะมุม
このヘッドもゴールになりません。
といいボールですよ。
ลุงมีเนเก้
アレクサンダー・アーノルド、上がる。
ป้าบโอ้
キーパーセーブ。
อ้าวนับนับ
アレクサンダー・アーノルドへの
おいい形ですよ。
เลยแบบนี้ได้นับได้นับแบบนี้ได้นับโอ้ไม่เข้าได้ไง
ボールはクロスをどうだ。もう一度。
こうきたか。
บรูโน่ แฟร์นันด์ครับจ่ายมาหาทางด้านของคิเลียนทริปเปียอะไรครับทริปเปียทริปเปียมองแล้ววางมาที่เบนเซม่าเรียบร้อยครับ go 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 Redfox Gaming